คนกรุงเทพโดนฝรั่งแปลกหน้าพาเที่ยวกรุงเทพ ชายคนนี้มีชื่อว่า Derek ช่างภาพสายสตรีท ชาวอังกฤษวัยเกษียณ ที่หลงรักชุมชนย่านตลาดพลู ผมได้เจอ Derek โดยบังเอิญ ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งแถวตลาดพลู หลังจากพูดคุยกันไม่นาน สัปดาห์ต่อมาผมเลยนัดเขามาเดินถ่าย vlog ที่ตลาดพลู โดยเราจะเดินจากร้านสุริยากาแฟ ไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ ผ่านเข้าไปในซอยชุมชนที่บอกเลยว่าลึกมาก
เราเป็นคนไทยเรายังไม่กล้าเดินเข้ามาเลย
และคนที่พาผมเดินไปก็คือ Derek ระหว่างที่เราเดินผ่านชุมชน ผมก็ได้เห็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ที่เหมือนตั้งตระหง่านอยู่กลางชุมชน ซึ่งเป็นเส้นทางที่ Derek เคยเดินผ่านมาแล้ว
See that? See that?
มุมนี้ว่าชัดแล้ว เราเดินต่อมาอีกหน่อยก็เจอเจ้าของบ้านใจดี เปิดบ้านให้เราเข้าไปถ่ายแบบนี้เลย และเราก็เดินมาถึงสะพานข้ามคลองทำให้ผมได้พบกับนักสเก็ตภาพชาวอังกฤษ ซึ่งดูผลงานเขาแล้วไม่ธรรมดาจริงๆ มาถึงตรงนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม Derek ถึงได้หลงรักชุมชนแห่งนี้ เพราะนอกจากผู้คนในชุมชนจะน่ารัก เป็นมิตร มีรอยยิ้ม คอยช่วยเหลือ ชุมชนดูปลอดภัย และไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีเสน่ห์ทำให้เขาอยากกลับมาอีกครั้ง อย่างนี้นี่เอง และสำหรับใครที่อยากดูรูปภาพแนวสตรีทของ Derek ก็ไปตามที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ส่วนคลิปเต็ม vlog วันนี้ ผมจะลงไว้ที่บ้านแดง กดติดตามกันไว้ได้เลยนะ